สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ที่กูคั่นสมรอยกินได้เลยกินข้ามมือนะ
เบิ่งเลยค่ะ
คั่นแล้วกินเดี๋ยวนี้เลย
ปอกทุเรียน
คั่นแล้วก็เอาหอมใส่พร้อมแต่ว่าต้องคั่นกินเลยบ่แม่นว่าคั่นแล้ว
ได้ซ้ำนี่
เอาไปห่อ
ไอ้
คั่นเราใส่หอมนี่
แต่ว่าอย่างพี่อยู่เมื่อกี้ก็ขอเหนียว
ก็
คั่นเราใส่หอมนี่เราต้องกินเลย
เอาไปยืนกิน
แซ่บค่ะ
เดี๋ยว มือเฮ็ดให้กูคั้นให้กินคั้นสมรอนี่
แซ่บเด้อค่ะเด้อ
คั้นเรากินเลยนี่แหละ
เอาเสือ
ก้อย
แล้วที่ว่า อย่างที่มีเห็ดแปลก มันป่านยาก
สมที่บ่แซ่บเราสมรอได้เฮาคั้น แซ่บรอไปเลยครับ ซอยหอมใส่ปรุงเครื่องพร้อมแล้วก็คั้นเลยคั้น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  มันก็เป็นที่เราก้อยนะ แต่ว่าก้อยว่าจะเลียดอีหลีนั่น ใส่โคกตำมาเด้อแซ่บ ตำบักสมมาเด้อ
แบบ
แซ่บนะ
พอดี
นี่
เลิศแล้ว
เดี๋ยว ที่ทอดปลามันขึ้นเลย
สำหรับของพี่พอดี
มันมึงสิทอดอะไรเนี่ย
นี่เลย ค่ะ เบิ้ง บานจ้วงจ้วง เติมเขาไป ใช่เพิ่นอยากน้ำ
มันพอดีแล้วเนาะ เข้มน้อยๆนี่ดอก เข้มอยู่เรื่องเข้มนิดหน่อย
เป็นยังกินบ่ได้เลย
ถ้าเฮาอยากให้เป็นแบบ
ต้มเข้มมันเนี่ย
ที่กรอบเข้มบ่ได้
กินบ่ได้ต้องบัดนี้ความเข้ม
มันก็เลยเนาะ
ยังไงเลยค่ะ
แต่ว่าลิ้นบ่แซ่บแบบสามขวดแล้วกัน
เหลือทุกคนเลยนะคะ
ข้าวนี่
แซ่บ กินข้าวกับทุเรียนนะคะเช้านี้
แล้วก็ยี่กับขั้นแซ่บเดี๋ยวนี้พวกเรา เป็นพวกไปนัวไปกิน แซ่บ เสียอยากจะเข้มเลยเป็น นี่ล่ะคันพอดีนี่ล่ะ ว่าของเลย หยอกเลย หางเนี่ยของนั่นเลยนะ
ครึ่งหนึ่ง มันจะครึ่งหนึ่งอ่ะ ไปอยู่นี่สองลิ้น
ข่าวจาก
อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่หยังได้มากหรอวะ รอบเด็กมัน มาอีเนาะ มาอยู่มาอยู่ มันไม่ได้เปียนอนกูอยู่ไหนเนี่ย
ได้แล้วค่ะ อิ่มแล้ว เต็มท้อง
มาอีกแล้วบ่ ว่า